สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะที่โชว์รูมมีรถเข้าใหม่หลายคันเลยค่ะแต่ก็ทยอยนะคะจะเอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมกันนะคะ วันนี้ขอหยิบเป็นเบนซ์ค่ะ C200 CGI นะคะ เครื่อง Blueefficiency ค่ะ ปี 2012.13 นะคะ สีเทา เป็นโมเดล W204 ค่ะ ตัว facelift แล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเขาจะได้เรื่องความประหยัดน้ำมัน ความคล่องตัว ได้ความเป็น Mercedes-Benz ในราคาสบายกระเป๋าค่ะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมรถตัวจริงกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ คันนี้จะเป็นโมเดล W204 ค่ะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ เปิดปิดออโต้ มีปรับสูงต่ำด้วยสวิตช์ภายในนะคะ รุ่น facelift นะคะ สังเกตจากไฟนะคะ มันจะเป็นไฟหยักแบบนี้ค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะมีไฟตัดหมอก มีไฟสปอตไลท์มาให้ค่ะ หน้ากระจังนะคะจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ 3 เส้นแบบนี้ ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะคะ ก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นหน้ากระจังดาวใหญ่ได้นะคะ ของไต้หวันก็อยู่ราคาประมาณ10,000บวกลบค่ะ ต่อมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะได้แม็กตรงรุ่นค่ะ ลาย7ก้านคู่ขนาด 17 นิ้วนะคะ ยางคันนี้จะเป็นยางมิชลินไพลอต sport ค่ะ สเปคยาง 225 457 นะคะ ได้ยางปี 19 ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ Blueefficiency นั่นเองค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยที่กระจกมองข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ กระจกนะคะจะติดฟิล์ม 3M มาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบหน้าต่างจะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ ใช้น้ำมัน E20 ได้นะคะ คันนี้ได้รถสีบรอนซ์นะคะ ก็ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายค่ะ ถัดมาในส่วนของฝาท้ายนะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็นไฟ LED ค่ะ มีสัญลักษณ์บอกรุ่นว่าเป็นรุ่น C200 นะคะ เหนือกรอบป้ายทะเบียนเนี่ยจะตกแต่งด้วยโครเมียมคาดยาวค่ะ ฝาท้ายนะคะ เราสามารถจะเปิดที่ตัวรถก็ได้นะคะ หรือจะกดจากสวิตช์รีโมทก็ได้ค่ะ กดค้างไว้นะคะ ฝาท้ายก็จะเปิดให้เราอัตโนมัติค่ะ คันนี้นะคะ สามเหลี่ยมยังอยู่ครบค่ะ ฝาท้ายนะคะจะจุของได้ประมาณ 350 ลิตรค่ะ พอเปิดพรมขึ้นมานะคะ ก็จะพบกับยางอะไหล่นะคะ มีแม่แรงมาให้ครบค่ะ ใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถุงก๊อฟกระเป๋าเดินทางนะคะ สบายเลยค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ เขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ รหัส M271 ค่ะ 4 สูบ 1,796 ซีซี 184 แรงม้ามาพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะคะ อัตราการกินน้ำมันจะอยู่ประมาณ 10 กิโลบวกลบค่ะ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ห้องเครื่องคันนี้สะอาดนะคะ สติกเกอร์มอก.ยังอยู่ครบเลยค่ะ อัตราเร่งเขาดีนะคะ แล้วก็ได้เรื่องความประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ผู้โดยสารตอนหน้ากันเลยนะคะ เบาะคู่หน้าของเขาค่ะ จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า4ทิศทางนะคะ ปรับไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นส่วนของเอนขึ้นเอนนอนค่ะ แล้วก็ส่วนตัวรองนั่งเนี้ยจะขึ้นแล้วก็ปรับลงได้นะคะ ในส่วนของหัวหมอนกับ ที่ด้านหลังเนี่ยจะใช้การปรับมือนะคะ แล้วตัวเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ เนื่องจากตัวรถของเราภายนอกเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินสีสว่างใช่ไหมคะ เขาก็เลยออกแบบตัดกันด้วยเบาะเป็นสีทึบนั่นเองค่ะ ภายในเนี่ยก็จะมี Airbag ABS มาให้นะคะ เรื่องความปลอดภัยนี่ถือว่าหายห่วงเลยค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะ ปรับไฟฟ้าค่ะ กระจกไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงออโต้ทั้ง 4 บานเลย ทางด้านข้างเนี่ยก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำมาให้นะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะตกแต่งด้วยลายไม้สีดำเข้มค่ะ ให้ลุค sport แล้วก็ได้ความหรูหราไปด้วยนะคะในตัว ต่อมานะคะเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์ฟังเสียงกันดีกว่าค่ะ คันนี้ยังเป็นบิดกุญแจนะคะ เสียบกุญแจสตาร์ทอยู่ค่ะ ไม่ใช่กดปุ่มสตาร์ทนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของเรือนไมล์กันบ้าง เขาจะเป็นเรือนไมล์แบบ 3 วงนะคะ ทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของเกจน้ำมันค่ะ เป็นด้านนี้ก็จะเป็นเกจวัดอุณหภูมินะคะ ของเครื่องยนต์ ทางด้านล่างก็จะเป็นนาฬิกากับอุณหภูมิภายนอกรถค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วรถนะคะ ไมล์คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 118,330 กิโลนะคะ ถ้าเทียบกับอายุปีรถก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยจนเกินไปค่ะ ส่วนทางด้านนี้เนี่ยจะเป็นวัดรอบนะคะ ก็ ต่อมาค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เขาจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แบบ4ก้าน แล้วก็เป็นแบบ4ปุ่ม พวงมาลัยเนี่ยปกติแล้วเขาจะมี4ปุ่มกับ11ปุ่มนะคะ คันนี้จะได้มาเป็นแบบ4ปุ่ม ทางด้านขวาจะไว้ปรับพวกเครื่องเสียงนะคะ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยจะไว้ควบคุมนะคะ พวกเมนูทาง จอตรงเรือนไมล์ตรงนี้ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ หน้ารถ ด้านหลังของพวงมาลัยเนี่ยค่ะ จะมีก้าน Cruise control มาให้นะคะ แล้วก็มีก้านไฟเลี้ยวกับปัดน้ำฝนมาให้ทางด้านนี้ค่ะ ต่อมานะคะม่านบังแดดกันบ้าง เขาก็จะมีกระจกนะคะ แต่งหน้ามาให้มาพร้อมกับไฟนะคะ แต่งหน้ามาให้ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเลยค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีไฟนะคะ ภายในห้องโดยสารมาให้ด้วย มีไฟอ่านหนังสือมาให้นะคะ ต่อมาในส่วนของจอนะคะ จะเป็นจอจากโรงงานเลย เป็นจอ Command นะคะ จาก Mercedes-Benz ขนาด 5.8 นิ้วค่ะ สามารถเล่นวิทยุ CD นะคะ เล่น MP3 Bluetooth มีช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX มาให้ด้วยค่ะ คุณภาพเสียงถือว่าปานกลางนะคะ ทางด้านแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแอร์แยกโซน ซ้ายขวาค่ะ พัดลมใช้ร่วมกันนะคะ แอร์คันนี้ถือว่าเย็นฉ่ำใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของเกียร์ค่ะ เขาจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ 7 สปีดนะคะ เป็นเกียร์ 7G Tronic Plus ทางด้านนี้นะคะจะสังเกตเห็นอันนี้คือเราสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ว่าจะเลือกเป็น Economy หรือว่าจะเลือกแบบ sport ค่ะ ว่าไหนเราอยากขับแบบ sport แล้วก็กดเป็น S ใช่ไหมคะ แล้วก็ เขาก็จะเปลี่ยนเกียร์ช้าลง ส่วนวันไหนอยากขับแบบนุ่มนวลประหยัดน้ำมันลดการปล่อยไอเสียเนี่ยเราก็เลือกเป็น Economy เอานะคะ เลือกตามสไตล์ที่ชอบเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มเอาไว้ปรับหน้าจอนะคะ จอ Command ตรงนี้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของมาให้เราค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะพบกับช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX นะคะ มีช่องใส่ของมาให้ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่เศษขยะเล็กๆน้อยๆนะคะ พอเราใช้เสร็จแล้วก็สามารถยกไปทิ้งได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่มาให้ด้วยค่ะ นี่ตามมาดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาดูเบาะโดยสารทางด้านหลังกันบ้างนะคะ เจ้าของเก่าถือว่าดูแลรักษาได้ดีมากเลยค่ะ ทรงของเขายังสวยนะคะ ไม่มีแตกไม่มียับนะคะ บ้านที่มีเด็กเล็กนะคะ เขาก็ทำรองรับการติดคาร์ซีทมาให้ด้วยค่ะ สังเกตนะคะว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ย ยังมีสติกเกอร์มอกนะคะ อยู่ครบทุกอันเลยค่ะ ถือว่าดูแลรักษาได้ดีมาก ตรงกลางนะคะ ถ้าเกิดไม่มีคนนั่งเนี่ย เราก็สามารถพับลงมานะคะ เป็นที่วางแขนก็ได้ มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยอีก2ตำแหน่งค่ะ ถือว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ นี่แบบนี้ แล้วคือหัวเข่าเนี่ยขนาดใช้เลื่อนเบาะ คนขับลงมาเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าเข่านะคะ ก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะ แล้วศีรษะเนี่ยก็ไม่ติดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถไซส์เล็กเนี่ย ถ้านั่ง3คน แล้วคนตรงกลางเนี่ยเป็นคนไซส์ใหญ่เนี่ยก็อาจจะอึดอัดไปนิดนึงนะคะ ทางด้านนี้เนี่ยผู้โดยสารตอนหลังไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ เขาจะมีแอร์หลังมาให้นะคะ มาพร้อมกับที่ใส่เศษขยะแล้วก็ที่จุดอุปกรณ์ไฟฟ้า 12 โวลต์นะคะ ประมาณนี้เลย ค่ะก็สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถศูนย์ Benz Thailand ค่ะ ออกที่พระราม 3 นะคะ รถมีคู่มือ book service กุญแจให้ครบเลยค่ะ สภาพพร้อมใช้นะคะ เจ้าของเก่าเขาดูแลรักษาดีมาก มีประวัติเช็คศูนย์ตามระยะเลยค่ะ สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ราคาออกห้างของเขาจะอยู่ที่ 2,149,000 บาทค่ะ พอมาเป็นมือสองนะคะใช้ตั้งราคาอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นค่ะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ใช้เงินดาวน์ไม่สูงค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89% นะคะ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทไฟแนนซ์กำหนดค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย สามารถโทรมาได้ค่ะที่เบอร์ 089-675-8079 ค่ะ หรือว่าจะ add Line ID มาคุยกันก็ได้นะคะที่ Line ID นะคะ METT ค่ะ SIGN ค่ะ หรืออยากจะมาชมรถตัวจริงก่อนนะคะ เต็นท์ของเรานะคะตั้งอยู่ที่ตลาดรถยนต์ออโต้โซน 2 ค่ะ อยู่ล็อก 47 48 นะคะ ตรงข้ามกับบุญถาวรเกษตรนวมินทร์ค่ะตมนะคะที่ 222 ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะเซต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ